แม่มะลิแม่มณีสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่เปิดใหม่อีกแห่งหนึ่งในเขาใหญ่ค่ะ ร้านจงเจริญคาเฟ่เป็นร้านเดียวกับร้านสเต็กอินเขาใหญ่และชิบะคาเฟ่นะคะ ร้านนี้ตั้งอยู่บนถนนธนรัตน์ทางขึ้นเขาใหญ่ หาง่ายมากๆเลยนะคะ ภายในร้านตกแต่งด้วยสไตล์ย้อนยุค 90 เน้นของเก่าของหายาก รุ่นคุณปู่คุณย่านะคะ หากใครอยากพาครอบครัวมารำลึกถึงความหลัง แนะนำร้านจงเจริญคาเฟ่เลยค่ะ เมนูของทางร้านนะคะ จะเป็นกาแฟ เครื่องดื่ม และเบเกอรี่ค่ะ ส่วน signature ของร้านนี้นะคะ ก็คือครัวซองค่ะ ดูสิคะ ครัวซองนี่ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ และนอกเหนือจากครัวซองค่ะ ยังมีพวกพายต่างๆนะคะ แล้วก็ชีสเค้กหน้าไหม้ ดูสิคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลย และจุดนี้จะเป็นทางเชื่อมกับร้านสเต็กอินเขาใหญ่ ทางเชื่อมจะตกแต่งด้วยกำแพงสังกะสี และมีโปสเตอร์ภาพเก่าๆ จินตนาการว่าเรากำลังเดินสู่อีกยุคหนึ่งเลยนะคะ เป็นจุดถ่ายภาพสวยๆอีกด้วยนะคะ ส่วนร้านจงเจริญคาเฟ่ก็จะมีด้านหลังร้านนะคะ เปิดออกไปเป็นสนามหญ้ากว้างๆ ดูสิคะ กว้างมากๆเลยนะคะ เด็กๆวิ่งเล่นกันได้สบายเลยค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนตอนนี้เด็กๆหิวแล้วค่ะ ไปทานอาหารกันเลยนะคะ เมนูที่เราสั่งมาวันนี้มีสปาเกตตี้คาโบนาร่า ชีสเค้กหน้าไหม้ ครัวซองช็อกโกแลต และนมเย็นนะคะ กินอิ่มกันแล้วก็ไปถ่ายรูปเช็คอินกันต่อเลยจ้า สุดท้ายนี้เพื่อนๆแวะมาเที่ยวเขาใหญ่ แวะมาร้านจงเจริญคาเฟ่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่น่านั่ง มาสูดอากาศบริสุทธิ์ จิบกาแฟ ทานขนม หรือจะทานสเต็กที่นี่ก็อร่อยสุดยอดไปเลยนะคะ เด็กๆชอบมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่มะลิแม่มณีลาไปก่อนนะคะ บาย